สวัสดีครับ นี่ฮาว อาจารย์วิโรจน์เชื่อว่าหลายๆคนเริ่มที่จะรู้สึกการทำมาหากินของคนไทยเรานับวันก็จะลำบากขึ้นก็เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจของประเทศเรานั่นเองนะครับ หลายๆคนกำลังมองหาช่องทางทำมาหากินอยู่ แล้วแน่นอนที่สุด ช่องทางที่ดีที่สุดก็คือการค้าขายนั่นเอง วันนี้อาจารย์วิโรจน์จึงมีข่าวดีจะมาบอกท่านผู้ที่มีวิสัยทัศน์ไกลสำหรับการค้าขายในอนาคตด้วยนะครับผม นั่นก็คือตลาดระหว่างประเทศโมฮัน อยู่ในเขต สิบสอง ปันนามณฑลยูนานประเทศจีน
บริษัทยูนนานจงจิ้นจำกัด ผู้ประกอบธุรกิจห้างสรรพสินค้าวอลมาร์ทซึ่งมีสาขาอยู่มากมายในประเทศจีน ได้รับสัมปทานจากรัฐบาลจีน ให้เป็นผู้ดูแลพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษปลอดภาษีโมฮัน เป็นระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี ได้มีการลงนามในสัญญาร่วมกับคุณวีรศักดิ์โอมาประธานกรรมการบริหาร บริษัทเล็กโอมาจำกัด และบริษัทสยามเทรดจำกัด ในการเข้าไปบริหารพื้นที่ทำเลทอง ตลาดโมฮัน ให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของประเทศจีน และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โมฮันเป็นศูนย์กลางอยู่ในถนนทองคำอันยิ่งใหญ่ ซึ่งมีทั้งทางรถไฟระดับภูมิภาคเอเชีย ตีคู่มากับซุปเปอร์ไฮเวย์คุนหมิงกรุงเทพ และที่โมฮันนี้ก็จะเป็นด่านที่จีนจะเข้าสู่ลาวเพียงด่านเดียวเท่านั้นเอง และยังเป็นด่านทางบกด้วย
สำหรับการเดินทางจากเมืองไทย ก็ข้ามด่านทางสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สี่ ทางอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ผ่านไปยังบ้านบ่อแก้ว ประเทศลาว แล้วนั่งรถไปตามเส้นทางในประเทศลาว เป็นระยะเวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง จึงจะถึงด่านบ่อเต็ง แล้วข้ามต่อไปยังด่านบ่อหาน ประเทศจีน เมื่อผ่านด่านเข้าสู่ประเทศจีนแล้ว ใช้ระยะเวลาไม่ถึง ห้า นาที ก็จะถึงบริเวณที่ตั้งตลาดการค้าระหว่างประเทศโมฮัน
โมฮันอยู่ท่ามกลางหุบเขาซึ่งได้รับการพัฒนาเป็นพื้นที่ค้าขายทางเศรษฐกิจทั้งหมด แปดหมื่นหกพัน ตารางเมตร และได้แบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆหลักๆดังนี้
พื้นที่ตลาดนัดจัดแบ่งพื้นที่สำหรับขายสินค้าเป็นห้องห้อง ห้องละ เก้า ตารางเมตร จัดแบ่งประเภทสินค้าเป็น เจ็ด โซนหลักๆ คือ หนึ่ง โซนอาหารแห้ง เครื่องดื่ม และวัตถุดิบจากประเทศไทย สอง โซนเครื่องใช้เสื้อผ้า สาม โซนเครื่องสำอางความสวยความงาม สี่ โซนอาหารทะเลจากทะเลไทย ห้า โซนโอท็อปไทย หก โซนสินค้าเครื่องประดับอัญมณีไทย เจ็ด โซนกลุ่มสินค้าเกษตรกรรม
พื้นที่ตลาดค้าส่งจัดเป็นย่านสำเพ็งเป็นร้านค้าขายส่งสายเลือดไทยนำเสนอสินค้าไทยให้ผู้ลงทุนจีนมาจัดซื้อจัดหาเพื่อที่จะได้นำสินค้าไทยเหล่านั้นไปจำหน่ายต่อยังเมืองต่างๆของจีน
โดยผ่านทางคุนหมิง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของมณฑลนี้ โดยนำสินค้าทุกประเภทให้กับนักลงทุนได้ตัดสินใจ ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดตลาดรูปแบบใหม่ของไทย พื้นที่ศูนย์อาหารจัดเป็นศูนย์อาหารไทยแห่งแรกในเมืองนี้ นำร้านอาหารสัญชาติไทยมาต้อนรับนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่น เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการกินให้คนจีนได้มีโอกาสลิ้มลองอาหารรสชาติแบบไทยๆ ให้เป็นอีกทางเลือกของผู้ที่เข้ามาใช้บริการของตลาดโมฮันแห่งนี้ พื้นที่โกดังเก็บสินค้า ตัวอาคารเป็นรูปแบบอาคารมาตรฐาน มีอุปกรณ์ที่ทันสมัย มีระบบการรักษาความปลอดภัยที่ดี มีห้องเย็นสำหรับเก็บสินค้า พื้นที่พักอาศัยจัดแบ่งเป็นสองส่วนคือ ส่วนโรงแรมสำหรับนักท่องเที่ยว หรือผู้ที่มาพักในระยะสั้น และส่วนอพาร์ตเมนต์สำหรับผู้ที่มาทำธุรกิจร้านค้าแบบระยะยาว พื้นที่คอมเพล็กซ์สำหรับอนาคต เป็นตัวอาคารขนาดใหญ่สำหรับร้านค้าในอนาคตที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจรองรับการขยายตัวในอนาคต พื้นที่ลานกิจกรรมสำหรับจัดงานกิจกรรมต่างๆของทางตลาดโมฮัน หรือทางสินค้าจะมาเช่าใช้บริการ เพื่อเป็นสีสันและกระตุ้นให้เกิดความน่าสนใจ
สำหรับตลาดโมฮันที่อาจารย์วิโรจน์นำมาเล่าให้ฟังนี้ หวังว่าน่าจะเป็นโอกาสดีของผู้ที่ลงทุนรายย่อยที่กำลังมองหาช่องทางการค้าระหว่างประเทศนะครับ แม้ว่าจะเป็นการค้าเล็กๆ แต่ก็ไม่แน่นะครับ สักวันอาจจะเป็นช่องทางที่จะเปิดไปสู่การค้าระหว่างประเทศที่กว้างไกลก็ได้นะครับ เป็นโอกาสดีที่ไม่น่าพลาดครับ สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถจองพื้นที่หรือขอข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมไปยังที่ในชีวิตของคนเราโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ รีบคว้าโอกาสแบบนี้ให้กับตัวคุณเองนะครับ แล้วครับ วันนี้สวัสดีครับผม 再见。